เคยสงสัยกันไหมว่าจริง ๆ แล้วอะไรกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังราคาทองคำ วันนี้เราจะมาคุยลึกกันเลย ว่าพลังที่น่าทึ่งที่กำลังปั่นราคาทองคำอยู่ในตอนนี้ มันคืออะไรกันแน่ ลองดูตัวเลขนี้ ราคาขายทองคำแท่งบ้านเราพุ่งไปถึง 66,050 บาท โห แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย คือต้องบอกว่าตัวเลขนี้เนี่ยนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของตลาดอย่างเดียวนะ แต่มันเป็นผลพวงมาจากดราม่าระดับโลกเลย ทั้งความตึงเครียดทางการเมือง ทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ แล้วก็มีเรื่องของเกาะใหญ่เกาะหนึ่งเข้ามาเกี่ยวด้วย เอาล่ะ จิ๊กซอว์ตัวแรกของเรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มขึ้นที่อเมริกาใต้เลย ก็คือความตึงเครียดที่มันค่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างสหรัฐกับเวเนซุเอลา คือทางผู้เชี่ยวชาญที่เราอ้างอิงถึงเนี่ยนะ คุณณัฐวุฒิ วงศ์เยาวรักษ์เขาชี้เลยว่าการที่สหรัฐเดินเกมรุกในเวเนซุเอลาเนี่ย มันสร้างความไม่แน่นอนไปทั่วโลกเลย แล้วไอ้ความไม่แน่นอนนี้แหละ คือส่วนผสมชั้นดีเลยที่ทำให้ราคาทองมันพุ่งขึ้น แต่เรื่องที่เวเนซุเอลาน่ะ บอกเลยว่าเป็นแค่น้ำจิ้มเป็นแค่ฉากเปิดเท่านั้น เพราะว่าฉากใหญ่จริง ๆ จุดพีคของเรื่องเลยเนี่ย มันไปอยู่ที่ความสนใจแบบไม่น่าเชื่อของสหรัฐ ที่มีต่อเกาะกรีนแลนด์ เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวกันได้ยังไง อาจจะฟังดูแปลกๆนะ แต่ถ้าเราไปดูบทวิเคราะห์แล้วเนี่ย จะเห็นเลยว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของสหรัฐเนี่ย มันคือการวางหมากเชิงกลยุทธ์ที่คิดมาอย่างดีเลย แล้วผลกระทบของมันนี่มหาศาลมาก ซึ่งหลักๆ แล้วเนี่ยมีเหตุผลอยู่ 3 ข้อด้วยกัน คำถามคือทำไมต้องเป็นกรีนแลนด์ ก็เพราะว่าเกาะนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่น้ำแข็งอย่างที่หลายคนคิดนะ แต่มันคือขุมทรัพย์ทางยุทธศาสตร์ดีๆ นี่เอง อย่างแรกเลยนะ พอโลกร้อนขึ้น น้ำแข็งแถบอาร์กติกมันก็ละลายใช่ไหมกรีนแลนด์เลยกลายเป็นเหมือนประตู ที่เปิดไปสู่เส้นทางเดินเรือใหม่ๆ ที่ทั้งสั้นลงแล้วก็เร็วกว่ามาก 2. คือ location เลย ที่ตั้งของเกาะเนี่ยมันเป๊ะมาก เหมาะสุดๆสำหรับการตั้งฐานทัพ เพื่อรับมือกับขีปนาวุธที่อาจจะมาจากฝั่งรัสเซีย และข้อ 3 อันนี้สำคัญมาก กรีนแลนด์เนี่ยเต็มไปด้วยแร่ที่เรียกว่า rare earth ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีสมัยใหม่แทบทุกอย่างเลย เห็นภาพไหมทั้งหมดนี้มันก็เหมือนการเดินเกมหมากรุกการเมือง ระหว่างประเทศกระดานใหญ่เลย คือถ้าสหรัฐได้กรีนแลนด์มานะ โอ้โห ถือว่าชนะไปหลายแต้มเลย โดยเฉพาะในการคานกับคู่แข่งเบอร์หนึ่งอย่างจีน และพอมีความขัดแย้ง มีความไม่แน่นอนเต็มไปหมดแบบนี้ มันก็ผลักให้นักลงทุนวิ่งไปหาที่พึ่งเดียวกัน สิ่งนั้นก็คือสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ safe haven ซึ่งแน่นอนชื่อแรกที่เด้งขึ้นมาในหัวก็คือ ทองคำ คือเวลาที่ตลาดมันปั่นป่วนวุ่นวายไปหมดเนี่ย นักลงทุนก็จะวิ่งหนีไปหาสินทรัพย์ที่คิดว่ามันชัวร์ มันปลอดภัย ซึ่งทองคำเนี่ยแหละคือตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดเลย แล้วผู้เชี่ยวชาญเขาก็ชี้ให้เห็นเลยนะว่า ตอนนี้เนี่ยความขัดแย้งมันไม่ได้มีแค่จุดเดียว มันปะทุขึ้นพร้อม ๆ กันทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครน อิสราเอลฮามาส แล้วยังมีที่จ่อๆรอจะบานปลายอีก อย่างสหรัฐเวเนซุเอลา หรือสหรัฐจีน พอเรื่องมันเยอะขนาดนี้ ความต้องการทองคำในฐานะหลุมหลบภัย มันก็เลยยิ่งพุ่งสูงขึ้นไปอีก และที่มาสุมไฟให้มันแรงขึ้นไปอีกเนี่ย ก็คือสไตล์ที่คาดเดาอะไรไม่ได้เลยของประธานาธิบดีทรัมป์ คือตลาดมองไม่ออกเลยว่า ตกลงแล้วความตึงเครียดพวกนี้เนี่ยจะจบด้วยการเจรจา หรือจะจบด้วยการใช้กำลัง โห แล้วคำคาดการณ์จากผู้เชี่ยวชาญนี่ชัดเจนมาก แล้วก็น่ากลัวด้วยนะ เขาบอกว่าถ้าสถานการณ์มันบานปลายไปถึงขั้นรบกันจริง ๆ จังๆ เนี่ย 5,000 เหรียญก็อาจจะเอาไม่อยู่ คือราคาทองมันอาจจะพุ่งทะลุเพดานเดิมไปไกลลิบเลย เอาละพอฟังมาถึงตรงนี้ แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรสำหรับคนที่กำลังมองมองหรือคิดจะลงทุนในทองคำอยู่ตอนนี้ คือต้องบอกว่ากลยุทธ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นนักลงทุนสายไหนเลย ถ้าเป็นสายเก็งกำไรระยะสั้น ความผันผวนแบบนี้อาจจะเป็นโอกาสให้เข้าไปทำกำไรได้ แต่ถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาว ผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำว่าใจเย็นๆก่อน เพราะราคาตอนนี้ถือว่าสูงไปหน่อย ควรรอให้ราคามันย่อตัวลงมาก่อนน่าจะดีกว่า เรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้เนี่ย มันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราได้คิดต่อกันนะคะว่า ในโลกที่เกมแห่งอำนาจ มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ที่การแย่งชิงทรัพยากรมันดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายแล้ว นิยามของคำว่าการลงทุนที่ปลอดภัยจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ ดูเหมือนว่าทองคำสินทรัพย์ที่เก่าแก่ที่สุดอย่างหนึ่งกำลังกลับมามีบทบาทสำคัญในโลกยุคใหม่ มากกว่าที่เราเคยคิดไว้ซะอีก